ค่ะขณะนี้นะคะก็เป็นขบวนที่2ในการเข้าสู่ขบวนแห่ร่วมประกวดนะคะจากชุมชนศรีชมชื่นร่วมกับโรงเรียนฮั่วเคียวกงฮักค่ะ ตอนนี้ก็เป็นขบวนฟ้อนดอกผึ้ง ภาษาอีสานว่ายังไงคะน้องเต้ย
ดอกเพิง
ดอกเพิง ดอกเพิงคือการนำอะไรคะท่านอาจารย์สน ท่านสนอธิบายดอกเพิง
ดอกผึ้งแหละครับ ดอกผึ้งก็คือเราดอกที่ได้จากผลิตภัณฑ์ของผึ้งนะครับ แล้วมาทำเป็นดอกผึ้งเพื่อบูชา พระรัตนตรัยที่เราจัดทำเป็นดอกผึ้งที่นักเรียนถืออยู่นั่นนะครับ เห็นดอกเห็นถามว่าดอกผึ้งเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่ง <laughs> ครับ
ไม่ใช่นะคะเป็นการแกะสลัก
จากผึ้งครับจากรังของผึ้ง
ค่ะแกะสลักเทียนนะคะเป็นดอกไม้เพื่อที่จะนำมาเป็นพุทธบูชานะคะนอกจากการหล่อเทียนพรรษาแล้วนะคะ
ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะคะที่ทางชุมชนได้จัดขึ้นเพื่อที่จะให้ชุมชนแต่ละชุมชนนะคะมีกิจกรรมนะคะได้ร่วมกันทำนะคะกิจกรรมนั้นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางพุทธศาสนาหรือว่จะเป็นกิจกรรมที่
ค่ะ
ชุมชนเราจัดขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะเป็นประเพณีใหม่หรือประเพณีเก่านะคะถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ทำให้ชุมชนนั้นมีความรักแล้วก็สามัคคีกันนะคะ
ค่ะ ใช่
This performance is from Hua Kiao Kong Hak students. They are dancing and waxing their hands. I think it's the flower which made from the wax. We can call flower wax or something like that. So Buddhists, all the Buddhists, they believe that instead of give the candles to the monks, and this one is can be another way to respect the culture as well. So this beautiful performance, their dance from their hearts, they show from their heart, so everything just come out like this. It's so beautiful and it's such a lovely, lovely culture to see.
ก็เป็นการปลูกฝังนะคะวัฒนธรรมประเพณีนะคะสู่รุ่นลูกหลานนะคะเพื่อที่จะสืบทอดนะคะประเพณีสำคัญสำคัญแบบนี้ต่อไปนะคะเด็กๆของเราก็จะได้เรียนรู้นะคะสำหรับการนำมามีส่วนร่วมในขบวนแห่เทียนพรรษาในวันนี้นะคะเด็กก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของดอกผึ้งรวมถึงการหล่อเทียนพรรษานะคะก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้จากการลงมือปฏิบัติและก็ประสบการณ์จริงนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็อย่างที่เรียนไปเบื้องต้นนะคะ ถือว่า เป็นกุศโลบายของวัฒนธรรมไทยเรานะคะ โดยเฉพาะวัฒนธรรมไทยอีสานวัฒนธรรมอีสานหนองคายของเรานะคะ
ค่ะ
ที่จัดกิจกรรมต่างๆนี้ขึ้นมานะคะทำให้ผู้คนในชุมชนของเรานะคะ มีความเข้มแข็งนะคะ เมื่อชุมชนเข้มแข็งนะคะ ก็จะทำให้ประเทศชาติเรามั่นคงนะคะ ซึ่งการเรียนรู้นะคะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเรียนเฉพาะในห้องเรียนเท่านั้นนะคะ
ใช่
การเรียนรู้นอกห้องเรียน การเรียนรู้ทักษะชีวิตก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่จะทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ในสังคม โดยเฉพาะสังคมไทยอีสานของเรานะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีที่สวยงามแบบนี้นะคะ
ค่ะ ตอนนี้น้องๆหนูๆจากโรงเรียนฮั่วเคียวกงฮักนะคะมาในชุดฟ้อนดอกผึ้งนะคะ ถึงแม้จะเป็นเด็กเล็กก็ตามนะคะความสวยงามนะคะความอ่อนช้อยของศิลปะวัฒนธรรมไทยๆของเรารวมถึงการฟ้อนในรูปลักษณ์ของชาวอีสานนะคะก็ทำให้เด็กๆนั้นมีความสุขดูจากสีหน้าและแววตานะคะยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเลย
ใช่แล้วค่ะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
คุณพ่อนะคะของเรานะคะพ่อผู้นำเทศบาลนะคะนำโดยท่านกำพลเมืองโคตรนะคะ
ค่ะ
ท่านวีรชัยโชคมงคลภูมิรัตน์ท่านสุเทพอินทชัย แล้วก็ท่านวินชัยวยพัฒน์นะคะ เป็นผู้นำแห่งความคิด เป็นผู้นำแห่งกุศโลบายนะคะ ที่เปิดโอกาสให้ลูกหลานชาวหนองคายนะคะ ได้มีโอกาสมาถ่ายทอดวัฒนธรรมนะคะ ผ่านการเรียนรู้ผ่านการแสดงออกทางด้านการฟ้อนรำด้านการแต่งตัวนะคะทำให้ลูกหลานของเรานะคะ
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะของคนหนองคายเป็นส่วนหนึ่งของการสืบทอดวัฒนธรรมไทยแบบนี้นะคะ
ใช่ ค่ะรักท้องถิ่นนะคะรักบ้านเกิดนะคะแล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนาค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะบริเวณที่อยู่ด้านหน้าอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองหนองคายนะคะตอนนี้เรากำลังปรับปรุงภูมิทัศน์อยู่นะคะซึ่งตามนโยบายของท่านนายกกำพลและคณะทีมผู้บริหารเทศบาลเมืองหนองคายนะคะมีการจัดทำโครงการตรงนี้เพื่อที่จะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
ค่ะ
รวมถึงการมีส่วนร่วมของชาวจังหวัดหนองคายในการที่จะมานั่งพักผ่อนบ้างในโอกาสภายภาคหน้าอาจจะกลายเป็นถนนคนเดินบริเวณนี้ก็ได้อันนี้ยังไม่แน่นอนนะแต่ว่าน่าจะนะคะก็สามารถที่จะมานั่งพักผ่อนนะคะตามอัธยาศัยหรือเปิดท้ายขายของเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะของชาวจังหวัดหนองคายนะคะ
ว้าว ค่ะ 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 What a very beautiful plan in the future. Tonight, I would like to say thank you to Mr. Kampon Muangkhot and his team, Mr. Richai Chok Mongkol Pumirat, Mr. Sutep Inchachai, Mr. Winchai Wayapat, who's the leader of the Nong Khai Municipality. He always bring a very big project, especially right now. I'm a teacher teaching at Tesaban too. So I have a special things to do. I think it's very, to myself, to be honest with you, I'm so proud to be a part of this project. It's called MEP. It stand by Mini English Program. So if you have your kids or someone you know, you would like them to have a good chance for their education. It's very good chance for you to shoot. It's very good chance for you to see us in the school. What's happened? We have a special curriculum. So I cannot explain right now because of it's so much thing to say. I like you to visit us sometime to say how special this program is.
ค่ะก็เป็นการวางแผนนะคะเกี่ยวกับการศึกษาที่ดีนะคะในอนาคตเพราะว่าโรงเรียน เทศบาล2ชำนาญนุเคราะห์นี่ก็เป็น MEP แล้วรวมถึงวิทยาลัยอาชีวศึกษาก็เปิดสอนในระดับสายอาชีพนะคะซึ่งในโอกาสภายภาคหน้า ซึ่งเมือง ในจังหวัดหนองคายนั้นก็เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ โดยเฉพาะตรงนี้นะคะ ทางผู้บริหารเทศบาลเมืองหนองคายก็ได้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ ก็ได้จัดเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวสู่ EEC รวมถึงเขตเศรษฐกิจพิเศษด้วยนะคะ ตอนนี้ขบวนที่ 2สำหรับขบวนที่ร่วมประกวดนะคะ จากชุมชนศรีชมชื่นและโรงเรียนฮั่วเคียวกงฮักนะคะ ก็กำลังจะทยอยนะคะ ขบวนต่างๆนะคะ ผ่านสู่สายตาท่านผู้ชมและนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทางฟ้อนดอกผึ้งก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะลำดับต่อไปก็จะเป็นขบวนตุงค่ะ และก็ขบวนที่ แห่เครื่องไทยธรรมไทยทานนะคะ จากผู้ปกครองและก็ชาวคุ้มนะคะ สร้างความสามัคคีในชุมชนเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
ครับสวยมากครับขบวนส่งเสริมประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของคณะคุณครูผู้ปกครองและชุมชนศรีชมชื่นครับ การแต่งกายนั้นดูสง่างามนะครับ และกรรมการก็ให้คะแนนด้วยกับการแต่งกายที่สวยงามพร้อมเพรียงนะครับ
ค่ะ ก็
เรียบร้อยครับ
เป็นเกณฑ์ในการตัดสินขบวนแห่นะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ขอเสียงปรบ